สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพ สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ คลิปนี้พี่โอทำขึ้นที่ห้างโรบินสันกำแพงเพชรโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีเนเพล็กซ์มาดูหนังพร้อมกันที่เข้าฉายในวันแรกเลยเป็นการชนกันของหนังไทยอีกครั้งหนึ่งต่อจากครั้งที่แล้วที่บุพเพสันนิวาสภาค 2 ชนกับหนังของเนรมิตฟิล์มไลโอโคตรแยยักษ์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 1 เนี่ย เนรมิตฟิล์มก็มีหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องคืนหมีฆ่ามาชนกับหนังเรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปนี้ก็คือเรื่องอาชญาเกมหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า The Up Rank ครั้งที่แล้วนั้นไลโอแพ้บุพเพสันนิวาสไปค่อนข้างสาหัสนะครับแต่ว่าครั้งนี้ The Up Rank ก็พ่ายแพ้ให้กับหนังของเนรมิตฟิล์มในวันแรกที่เข้าฉายผลความนิยมจากชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับอ้างอิงแค่วันแรกวันเดียวเท่านั้นสำรวจเฉพาะในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ ปรากฏว่าอันดับ 1 ยังคงเป็น One Piece Film Red อันดับ 2 บุพเพสันนิวาสภาค 2 แล้วก็มี The Invitation วิวาผวาภาพยนตร์ที่เข้าในวันที่ 1 เหมือนกันหนังฝรั่งนะครับเข้าฉายทำรายได้เป็นอันดับ 3 ในวันพฤหัสบดีส่วนอันดับ 4 ก็เป็นคืนหมีฆ่าเอาชนะ The Up Rank ไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเนรมิตฟิล์มหลังจากครั้งที่แล้วค่อนข้างเจ็บตัวไปพอสมควรครับแต่ว่าถึง The Up Rank จะเข้ามาเป็นอันดับที่ 5 คะแนนของ The Up Rank เท่าที่พี่โอสำรวจจากสื่อมวลชนต่างๆรวมทั้งใน IMDb ด้วยก็ปรากฏว่า The Up Rank หรืออาชญาเกมนี้มีคะแนนที่สูงกว่านะครับดูใน IMDb ขณะนี้อยู่ที่ 7.6 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยจากคนโหวตเกินกว่า 10 คนครับส่วนในสื่อมวลชนต่างๆในประเทศไทยนี้ก็ต้องขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปหาชมกันเอาเองนะครับซึ่งส่วนใหญ่พี่โอก็จะเห็นว่าจะให้คะแนนอยู่ที่ราวๆ 7-8 ขึ้นไปส่วนตัวพี่โอเองให้คะแนนเรื่องนี้ได้ถึง 8 คะแนนสูงกว่าคืนหมีฆ่าแต่ไม่ได้หมายความว่าพี่โอไม่ชอบคืนหมีฆ่านะครับพี่โอมีความรู้สึกว่าคืนหมีฆ่าเป็นหนังที่เบาสบายดูง่ายส่วน The Up Rank เนี่ยเราต้องตั้งใจดูนิดนึงแล้วเราก็ได้รับอารมณ์ได้รับความรู้สึกที่มันค่อนข้างเต็มอิ่มมากกว่าความยาวของเรื่องนี้ยาวอยู่ที่1ชั่วโมง30นาทีครับเป็นผลงานของค่ายกันตนาซึ่ง พี่โอดูโลโก้ของภาพยนตร์ไม่ทันนะว่าเป็นกันตนาจริงหรือเปล่าแต่ว่าชื่อผู้กำกับเนี่ยคุณกันกันจารึกนามสกุลนี้ก็น่าจะไม่พ้นที่จะอยู่ในสังกัดกันตนานะครับสมัยเด็กๆนี้พี่โอติดซีรีส์ติดละครโทรทัศน์ของค่ายกันตนามากโดยเฉพาะเรื่องบาปบริสุทธิ์เพราะพี่โอรู้สึกว่าผลงานของค่ายกันตนาเนี่ยเขาชอบทำหนังชอบทำละครชอบนำเสนอเรื่องราวที่สะท้อนสังคมโดยเฉพาะสังคมวัยรุ่นอย่างในเรื่องบาปบริสุทธิ์นั้นก็เป็นเรื่องของครูนักเรียน เรื่องนี้ก็ยังไม่พ้นนโยบายเดิมนะครับ เป็นการเล่าเรื่องถึงวงการเกม พี่โอขอพูดถึงเนื้อหาไปเลยนะครับ ตามตัวอย่างที่เปิดเผยได้ก็คือวัยรุ่นที่ติดเกมคนหนึ่งเนี่ยมีปัญหาชีวิตมากมาย นอกจากการติดเกมแล้วก็ทำให้ไม่ได้ช่วยครอบครัวทำมาหากินเท่าไหร่ แถมยังมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างห่างเหินกับแฟนด้วยนะครับ วันหนึ่งเขาเล่นเกมไปเล่นเกมมาเนี่ยก็ได้รู้จักคนในเกม ชวนเขาไปปั๊มแรงก็คือไปทำให้เลเวลระดับความสามารถของผู้เล่นในเกมสูงขึ้น ซึ่งเป็นการรับจ้างที่ผิดกฎเกม แต่ว่าไม่ได้ผิดกฎหมาย พี่โอเองไม่ใช่คนในวงการเล่นเกม พี่โอไม่ได้เล่นเกมมากนะครับ พี่โอเล่นแค่โปเกมอนโกเนี่ย พี่โอก็ยังเคยเห็นข่าวว่ามีคนขายเกม ขายตัวโปเกมอน ขายเลเวล ก็คือก็คงจะเป็น rank ในที่นี้แหละ ขายระดับความสามารถที่สูงขึ้น ขายไอเทมต่างๆมากมาย เหมือนกับว่ามีคนไปเล่นเกมให้อยู่ในระดับที่สูงๆแล้วเนี่ย ก็เอาบัญชีนั้นมาขายต่อ ผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่ที่ไม่มีความสามารถหรือว่าที่เบื่อที่จะรอคอยเป็นเวลานาน ก็สามารถอยู่ดีๆ เริ่มเล่นก็เข้ามาเล่นในระดับเลเวลที่ 40 มีตัวหายาก มีไอเทมดีๆ อะไรได้เลยประมาณนั้นนะครับ ซึ่งราคาขายเนี่ยก็แล้วแต่เกม แล้วแต่ความยากง่ายของสิ่งที่ต้องการ ในหนังก็เช่นกัน ตอนแรกเนี่ยพี่โอก็กลัวเหมือนกันว่าจะดูหนังไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเคยดูหนัง e-sport มาหลายเรื่องแล้ว บางเรื่องที่กล่าวถึงเนื้อหาในเกมเยอะๆ พี่โอก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ อย่างครั้งที่แล้วที่เป็นเรื่องของ ROV ทั้งหนังไทยหนังฝรั่ง จะมีสนุกหน่อยก็หนังจีนอนิเมะที่เคยดูเรื่องเทพยุทธเซียงกอรี่ ไม่ใช่เทพประยุทธ์เซียงกอรี่นะครับ อันนั้นค่อนข้างดูรู้เรื่องหน่อย แต่ว่าหนังเรื่องนี้เขาโปรโมตตั้งแต่แรกแล้วว่าคนที่ไม่ติดเกมไม่ได้เล่นเกมก็ดูรู้เรื่อง ก็ปรากฏว่าดูแล้วก็เข้าใจจริงๆนะครับ ทะลุปลุกโปร่งดูแล้วเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของคนเล่นเกม แต่ไม่ได้มีการขยายความหรือไม่ได้แสดงถึงการเล่นเกมให้คนดูต้องมาสนใจในจุดนี้นะครับ กล่าวถึงเรื่องชีวิตที่อยู่นอกเหนือจากเกมมากกว่า ก็คือเรื่องนี้พี่โอว่าเป็นหนังชีวิตที่เข้มข้นมาก นอกจากจะเป็นหนังชีวิตที่ดีแล้ว ยังเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม ก็คือเรื่องของการโกงกันในเกมนี่แหละ การโกงกันในเกมเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะทำได้ง่ายๆ คือคนที่ มีคนจ้าง มีคนรับจ้าง แต่ทั้งสองอย่างนี้กำลังทำในสิ่งที่ผิดกฎของเกม เป็นการกระทำเหมือนกับไม่มีน้ำใจนักกีฬา คนที่เป็นเจ้าของเกมเขาก็จะไม่อยากให้กรณีนี้เกิดขึ้น เขาก็อาจจะเมื่อเขารู้เขาก็จะแบน ID แบนบัญชีนั้นไม่ให้เล่นเกมนั้นๆอีกต่อไป เพื่อให้เกิดความยุติธรรมต่อคนที่เล่นเกมอย่างใช้ความสามารถตัวเองโดยแท้จริงนะครับ ก็เท่ากับว่า การซื้อขายเนี่ยก็ต้องเสี่ยงกับการถูกแบนจากเกมด้วยเหมือนกัน แล้วถ้าถูกแบนแล้วเนี่ยคนที่จ่ายเงินซื้อขายไปแล้ว คนที่จ่ายเงินด้วยราคาแพงๆเขาก็คงจะไม่ยอม เพราะเขาคิดว่าคนที่รับจ้างก็ต้องหาทางหลบหนีทีไล่ให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อไม่สามารถสนองความต้องการของเขาได้อย่างเต็มที่ เขาก็เกิดความแค้นก็ต้องมีการตามล่ากันอย่างที่เห็นในตัวอย่างนะครับ ก็เกิดกลายเป็นทั้งแอคชั่นเป็นทั้งอาชญากรรม แล้วก็เป็นทั้ง หนังชีวิตหนังดราม่าด้วยในตัว ความรู้สึกในการชมภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้ของพี่โอนะครับต้องขอบอกว่าชอบมากเหนือความคาดหมายมาก ดูแล้วเราอินกับการแสดงอินกับความรู้สึกอินกับเนื้อเรื่องไปโดยตลอดชอบนักแสดงทั้ง 5 คนมากนะครับเขามีนักแสดงนำหลักอยู่ 4 คนก็คือกริดหรือกิจทรีแมนดาวแล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เล่นเกมเก่งจริงๆตามข้อมูลข่าวที่มีเหมือนกับใครนะอัครเสรณีที่แสดงในเรื่องเกมเมอร์เกมแม่ที่เล่นเป็นตัวแม่น่ะอันนั้นเขาว่าคนนั้นเขาก็เล่นเกมเก่งจริงๆเหมือนกันนะครับอีก3คนที่เล่นได้สมจริงสมจังมากอย่างเอมภูมิพัฒน์กับแจ็คกิติศักดิ์เนี่ยเป็นเพื่อนชาย2คนที่ร่วมเล่นเกมร่วมทีมปั๊มแรงเดียวกันเนี่ย2คนนี้ก็เล่นได้อย่างที่ทำให้คนดูรู้สึกกับตัวละครจะรู้สึกรักรู้สึกเกลียดรู้สึกลุ้นอันนี้พี่โอไม่ขอสปอยนะครับไปร่วมชมกันเอาเองแต่พี่โอขอบอกว่าเราจะต้องรู้สึกกับ4ตัวละครนี้แน่นอนอีกคนนึงก็คือมีนสุดารัตน์ซึ่งเป็น นักเล่นเกมหญิงคนเดียวในทีมนี้นะครับส่วนนักแสดงสมทบอีกท่านหนึ่งเป็นขวัญใจพี่โอเลยนั่นก็คือพี่ดูสัญญาคุณากรซึ่งเราเคยดูพี่ดูตอนที่แสดงเป็นพระเอกในเรื่องท้าฟ้าลิขิตมาแล้ว นอกจากชอบการแสดงของนักแสดง ทั้ง5ที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังชอบเรื่องราวที่เล่าเรื่องได้อย่างเข้มข้นกระชับฉับไวแล้วก็ภาพที่ดึงดูดสายตามากพี่โอว่าการตัดต่อหรือภาพที่นำเสนอมาเนี่ยเหมือนมันเป็นหนังฝรั่งระทึกขวัญดีๆสักเรื่องนึงเลยนะครับก็มีทั้งหมดนี้มันก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวจะสรุปว่าพี่โอชอบเรื่องนี้มากให้เรื่องนี้ได้8เต็ม10และอยากให้ทุกคนไปดูกันในโรงภาพยนตร์ครับพี่โอดูเรื่องนี้ที่ห้างโรบินสันกำแพงเพชรเนี่ยรอบแรกพี่โอดูคืนหมีฆ่า มีคนดูอยู่ประมาณ 5-6 คนรอบ2คือรอบบ่ายถึงจะมาดูเรื่องนี้ปรากฏว่าพี่โอเหมาโรงดูแค่คนเดียวครับพอออกจากโรงมาเห็นเด็กนักเรียนมากันเต็มเลยประมาณ 20-30 คนหน้าโรงภาพยนตร์พี่โอก็ดีใจนึกว่าเขาจะมาดูหนังไทยเรื่องใหม่2เรื่องนี้ปรากฏว่าทั้ง20คนดู One Piece ทั้งหมด <laughs> ก็ เสียใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นห่วงหนังไทยทั้งสองเรื่องเล็กน้อยนะครับ ดูรายได้วันแรกที่เห็นในชมรมวิจารณ์บันเทิงเนี่ยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ก็ได้เพียงแค่ 200,000 กว่าเท่านั้น ยังไงก็จะขอเป็นกำลังใจให้นะครับ พูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องในคลิปนี้พี่โอก็ต้องขออภัยด้วย พบกันในคลิปต่างๆครับ เป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆ ติดตามกันต่อไปทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok แล้วพบกันคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด 2 เมตร